นี่เราแหวกให้ดูเลยนะครับ ลึกลับสปัน RivaCamp ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาที่หมู่บ้านสปันแล้วที่พักที่นี่นะครับอย่างที่บอกมีบ้านแค่หลังเดียวนะครับเป็นหลังเดียวในสปันฉะนั้นเนี่ยที่พักที่อื่นรีสอร์ทที่อื่นอาจจะมีหลายห้องใช่ไหมครับแต่ที่นี่เนี่ยมีบ้านหลังเดียวเองนะครับจะเป็นที่พักแบบไหนน่าสนใจยังไงทำไมต้องมีหลังเดียวเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมกันครับติดตามชมได้เลย สวัสดีครับวันนี้ไว้สาระนะครับในช่วงสาระพาเที่ยววันนี้เรายังอยู่ที่สปันนะครับ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับก็วันนี้นะครับเป็นคืนที่2ที่เราจะมานอนอยู่ที่สปันนะครับเมื่อคืนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมทำคลิปไว้คลิกดูด้านบนได้เราไปนอนที่ดอยอิงดาวทางด้านบนนู้นนะครับสูงๆนู้นนะครับวันนี้เราลงมาด้านล่างจะมารับรู้สึกแบบ feel แบบด้านล่างบ้างทีนี้เนี่ยตอนขับรถนะครับก็แบบเอ๊ะหาไม่เจอหายไปไหนนั่นแหละครับเราเจอป้ายแล้วเราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วครับที่พักที่นี่เนี่ย ก็ จะลงจากดอยอิงดาวมาเจอเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ที่เนี่ยจะมีที่จอดรถแค่2ที่เท่านั้นเพราะว่าปัจจุบันนะตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยมีบ้าน2หลังแล้วนะครับจากที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามีบ้านแค่หลังเดียวหลังเดียวเลยการจองนี่คือจองเต็มตลอดปีเลยนะครับแบบหาใครจะมาพักเนี่ยคือจองยากมากๆนะครับแล้วเราก็จองได้แล้วแต่พอดีติดโควิดครับพอติดโควิดปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้มาเลื่อนมาเรื่อยๆจนมาช่วงสิ้นปีนี้นะครับเรามาตอนเดือนธันวาทางที่พักเนี่ยก็ได้สร้างบ้านมาเพิ่มอีกหลังแล้วครับเพื่อตอบสนองลูกค้าฉะนั้นเนี่ยก็เลยตอนนี้มีบ้าน2หลังแต่เป็นบ้านที่2หลังเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าบ้าน2หลังเนี่ยที่จองยากมากๆนะครับเต็มตลอดปีเลยเนี่ยเป็นยังไงนั้นไปตามติดตามชมกันครับที่พักเข้ามานี่ ก็จะเป็นทางแบบ คือใครผ่านไปผ่านมาไม่รู้นะตรงนี้มีแบบบ้านมีที่พักนะครับ เป็นเหมือนซอยในหมู่บ้านเขาใช้กันเองอะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะครับ เขาบอกแล้วเว้นว่าเป็น private แบบที่พัก private เลยถ้าคุณมาพักแบบว่า กับกลุ่มเพื่อนนะแล้วจองบ้านทั้งสองหลังนะมันก็จะเป็นเฉพาะของคุณเลยนะครับ เขาเขียนว่าเฉพาะลูกค้าเท่านั้นเข้ามานะครับแต่เดิมเลยเนี่ย จะเดินไปเรื่อยๆเจอบ้านหลังแรกจะยังไม่มีบ้านหลังนี้นะ ตอนแรกยังไม่มีบ้านหลังนี้นะครับนี่เพิ่งจะสร้างเสร็จมาใหม่ๆนะครับ ซึ่งเราก็จองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็จะพาไปดูบ้านหลังแรกที่ตอนแรกบอกว่ามีหลังเดียวนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้คือสปัน RivaCamp 2เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ นี่เลยครับ บ้านหลังนู้นเลยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนก็นิยมที่จะมาช่วงหน้าฝนครับ เพื่อแบบให้ตรงเนี้ยเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาทุ่งข้าวครับ ก็จะมีข้าวเขียวขจีเลย แต่วันนี้เรามาช่วงหน้าหนาวก็จะไม่มีทุ่งหญ้านะครับ หลาย ๆ คนอาจจะเห็นภาพแล้วครับ จากหลาย ๆ เพจนะครับเขาก็ถ่ายรูปสวยๆนั่นเลย แต่วันนี้เรามาในรูปแบบของคลิปวิดีโอครับ ก็จะมาให้เห็นเลยว่า เราจะเจออะไรบ้างนะครับ เห็นภาพจริง ๆ ไปเลย อันนี้เป็นที่นั่งดินเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดินเนอร์ในช่วงเย็นตรงนี้กันนะครับ วิวแบบนี้นะครับ วันนี้เป็นหน้าหนาวก็เลย ไม่มีทุ่งหญ้าสีเขียว นั้นเรามาดูบ้านหลังเดียวที่มีหลังเดียวในสปันนะครับ ที่หลายคนจองกันเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยครับสปัน RivaCamp ตอนแรกเป็นสปัน RivaCamp ไม่มี1นะครับ แต่พอมี2ปุ๊บกลายนี้ก็เลยเป็นสปัน RivaCamp 1ไปนะครับ ก็จะเป็นบ้าน2ชั้นครับ เดี๋ยวเราดูชั้นล่างก่อนนี่ครับ ชั้นล่างก็จะเป็นที่นั่งแบบสบายๆแบบนี้ มีตู้เย็นให้ด้วย คุณก็จะทานกาแฟอะไรเงี้ยนะครับหรือใครจะแบบจิบเบียร์นะครับ แล้วก็นี่มีสระว่ายน้ำแบบ mini pool นะครับ ให้เราได้แบบว่ายน้ำดูวิวทางสปันฝั่งตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นฝั่งที่เป็นหมู่บ้านที่เราเห็นเมื่ออีกสักครู่นึงนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ ดูวิวไปนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะมีต้นกล้วยขวางทางอยู่บ้างนะครับ แล้วที่นี่นะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่ต้องออกมาเข้าทางนี้นะครับเราก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำแบบมี shower ตรงนี้นะครับ มี shower แล้วก็มีชักโครกแล้วก็มีอ่างล้างหน้าประมาณนี้ครับ ก็สามารถอาบน้ำแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ว่าห้องนอนจะเป็นยังไงนะครับโห จะเห็นได้เลยครับนี่ เป็นวิวห้องนอนแบบว่า Open Air ครับ Open Air เป็นทุ่งนาวิวครับ นี่เราก็เวลาเราจะนอนเราก็ปิดไม่ให้ใครเห็นได้นะครับ แบบนี้นะครับก็อาจจะวิววิวหน่อยวิววิวหน่อยนะครับ แล้วก็พอดูทางด้านนี้นะครับ ที่พักตรงนี้ก็เขามีหน้าต่างนะครับ มีที่พักนอนกลางมุ้งครับ นอนกลางมุ้งแบบนี้เลยนะครับ ยุงไม่กัดครับ ยุงไม่กัดแน่นอน แต่ว่าก็จะแบบเห็นแบบเนี้ยวิวแบบนี้เลยคุณนอนแบบนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครค่อนข้างกลัวความมืด ก็อาจจะปิดม่านนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่เดือนธันวาคม ซึ่งเมื่อคืนผมนอนที่เนี่ยแหละครับ หนาวมากๆ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องมานอนแบบ open air แบบนี้ ผมคิดว่าโอ้โหคืนนี้ ที่นี่จะต้องหนาวแน่ๆเลยนะครับแล้วเห็นทาง reception เขาบอกว่าเมื่อคืนนะครับลูกค้านอนเนี่ยขอผ้าห่มเพิ่มเป็น2เท่า เพราะว่าหนาวมากๆนะครับใครนอนที่นี่นะครับในหน้าหนาวเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวดีๆแต่ถ้าเป็นหน้าอื่นหน้าฝนโอ้ผมคิดว่าหน้าฝนอากาศกำลังเย็นสบายนะครับ การนอนที่นี่แบบสบายๆแบบนี้เลย นี่แหละครับก็ที่หลายๆคนจองกันเยอะแยะไปหมดนะครับจองเต็มกันตลอดนี่ก็คือ สะปัน RivaCamp ครับบ้านแบบที่วิวแบบนี้นะครับการพักอาศัยอยู่แบบนี้เนี่ยมี ที่นี่ที่เดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ มาถึงที่พักแล้วครับสักพักเนี่ยเขาก็จะเอา welcome drink นะครับมาให้เราทานนะครับเป็นชานะครับ เดี๋ยวจิบชาสักพักครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูบ้านหลังที่2กัน นี้ก็ดื่มด่ำบรรยากาศไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังที่2นะครับว่ามีความแตกต่างกับบ้านหลังแรกยังไงนะครับไปดูกัน ถึงแล้วครับสะปัน RivaCamp 2นะครับ เพิ่งเกิดมาใหม่สดๆร้อนๆเลยเฮ้ย มันมีต้นใบอะไรนี่ด้วย ถอนไปขายได้ไหมเนี่ยต้นกี่แสนเนี่ย เอาสเปรย์มาพ่นให้สีด่างๆหน่อย บ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นเนินขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นบ้านแบบชั้นเดียวแต่ว่าเป็นชั้นเดียวแบบยกสูง ขึ้นมานะครับก็จะมีที่นั่ง จะทานข้าวเย็นตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นที่นั่งระเบียงเล่นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกัน จุดที่เห็นได้ชัดของบ้านหลังที่1กับหลังที่2แบบแตกต่างอย่างได้ชัดเลยคือว่า บ้านหลังนี้ มีกุญแจครับ แต่บ้านหลังนู้นไม่มีกุญแจ แบบเดินเข้าได้เลยไม่มีลงไม่มีล็อกนะครับแสดงบ้านหลังนี้ก็จะมีแบบ เป็นห้องกระจกใสแบบนี้ ก็ฉะนั้นก็จะไม่ได้แบบเป็น open air นะครับก็ปิดนะครับแล้วก็ เข้ามาข้างในมีที่นอนนะครับ มีตู้เย็นนะครับ มีชุดแบบว่าเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ ที่นี่เขาจะมีเป็น พัดลมทำความเย็นด้วยนะครับ ก็สำหรับถ้ามาหน้าที่ไม่ใช่หน้าหนาวก็ อาจเปิดอันเนี้ยแทนเครื่องทำความเย็นได้นะครับมาถึงตรงนี้ก็มีมุมนะครับ นั่ง เป็นแบบว่าระเบียง ทานอาหารทานจิบเบียร์ดูบรรยากาศไปได้ตรงนี้นะครับจะอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าห้องที่พักเนี่ยครับห้อง2เนี่ยเหมือนมีห้องน้ำในตัวครับส่วนตรงนู้นนะต้องเดินลงมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับตอนนี้เข้าห้องน้ำจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็มา เข้ามาห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีชักโครกมี อ่างล้างหน้าแต่ที่นี่ตรงนี้จะมี อ่างให้ด้วยซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เป็นเหมือนเป็นออนเซ็นนะครับที่ฝั่งนู้นจะเป็นสระน้ำใช่ไหมครับสระน้ำแบบ open air ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นออนเซ็นซึ่งเปิดน้ำร้อนมาแช่น้ำร้อนตรงนี้ได้ นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะสามารถแช่น้ำอุ่นตรงนี้ แล้วก็สามารถปิดหน้าต่าง ปิดมูลี่ตรงนี้ได้สำหรับคนที่แบบอาจจะอยากแช่แบบ private หน่อยเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นจุดแตกต่างนะครับสำหรับห้องสะปัน RivaCamp 2กับ RivaCamp 1เนี่ยครับบ้านหลังที่2นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ย เรามองเห็นไปตรงนู้นนะครับก็คือบ้านหลังที่1อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองถ้าแบบเป็นเพื่อนมาด้วยกันก็ เป็นไงสบายดีไหม เราก็ทักทายกันได้เพื่อนอยู่กันแค่นี้นะครับก็ ใครที่มาเป็นกลุ่มเพื่อนก็จองเหมารวมกันเลยก็ได้เลยถ้าใครที่มาแบบ private มาแค่2คนก็มาได้ครับก็มันก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวครับเพราะมีต้นไม้บังเยอะแยะไปหมดเลย แต่วิวดีมากครับแล้วก็ เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกทางด้านนี้แน่ๆเลยแต่ข้อเสียของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นช่วง พระอาทิตย์ตกนะครับช่วงเย็นๆเนี่ยแดดก็จะส่องเยอะพอสมควรแต่ก็คิดว่า ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าคนก็มานอนตอนเย็นก็พักผ่อนนอนแล้วไม่เจอแดดแล้วนะครับ ในช่วงเย็นนะครับเราก็มาทานอาหารเย็นนะครับในตรงที่เป็นซุ้มกระโจมเนี่ยที่เขาจัดไว้ให้นะครับเราก็เลือกทานอาหารเย็นตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อจะมาดูบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์ตกด้วยแล้วก็มาดูแบบทุ่งนานะครับอาหารเนี่ยก็เป็นแบบเซตง่ายๆนะครับอร่อยเลยทีเดียวนะครับ กินอาหารไปเรื่อยๆชมวิวบรรยากาศไปเนี่ยถือว่าแบบอากาศดีลมเย็นดีมากๆเลยครับ จากนั้นนะเราก็เดินไปที่สะพานข้าม ลำน้ำนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆที่พักเลยนะครับก็คือแบบเดินมานิดเดียวเองนะครับก็จะเห็นวิวต่างๆของสะปันนะครับ มีที่พักหลายๆที่ที่แบบตั้งอยู่แถวๆนี้นะครับก็สวยงามนะครับก็มาเดินชมบรรยากาศช่วงเย็นๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่ฟินเพราะไม่มีคนเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปพักคืนนี้กันครับแล้วพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับ เราตื่นเช้ามานะครับเดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศตอนเช้าดู โอ้
หมอกเต็มไปหมดเลย แล้วก็เรา จะทานอาหารเช้านี่เขาเอาอาหารเช้ามาให้แล้ว นั่งทานตรงนี้เลย หมอกเยอะมากไม่เห็นเลย ส่วนบ้านหลังนู้น นะครับ ก็พอๆกันครับ ส่วนบนดอยตรงนู้นแล้วก็ ยังไม่เห็นเลยเหมือนกันครับ อาหารเช้านี่มีเป็นเซต ข้าวต้มนะครับ หอมเลยครับ ก็มี ขนมปังให้นะครับ แล้วก็มี ผลไม้ รวมถึง น้ำส้มด้วยนะครับ แต่ตอนนี้อากาศแบบ หนาวมากๆครับ ก็ทานไปแล้วก็ดูบรรยากาศหมอกไปนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 โมงเช้า ที่นี่ดีอย่างคือเราก็ไม่ต้องไปทานอาหาร แบบในส่วนกลางนะครับ เพราะว่ามีแค่หลังสองหลังเองเขาก็มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไปทานอาหารกันครับ ครับก็เป็น1คืนนะครับที่เรามานอนที่นี่นะครับสะปัน RivaCamp นะครับทั้งห้องที่เป็น RivaCamp 2แล้วก็ RivaCamp 1เนี่ยก็ได้ feel ทั้งแบบ2แบบเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แบบดีที่สุดแล้วก็แบบทุกคนชอบที่สุดในวิวตรงนั้นนะครับก็ต้องเป็นสะปัน RivaCamp 1นะซึ่งเป็นบ้านหลังแรกนะครับแล้วก็มีเมื่อก่อนมีบ้านหลังเดียวตอนนี้เพิ่มบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับแต่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะมาในหน้าหนาวนะครับอย่างเดือนธันวาที่ผมมาเนี่ยการไปนอนที่สะปัน RivaCamp 1เนี่ย ผมว่าโอ้โหขณะนี้ผมนอน RivaCamp 2ที่มีทุกอย่างปิดหมดเนี่ยนะครับผนังเนี่ยยังหนาวเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยไปนอนตรงนู้นเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยผมคิดว่าคงจะหนาวมากๆมากๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็พิจารณาดูดีๆนะครับถือว่าเป็นห้องพักที่ดีครับเงียบสงบนะครับเป็นส่วนตัวมากๆนะครับเพราะว่ามีอยู่แค่2หลังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ถ้าวิวก็ถือว่าเป็นวิวดีนะครับในช่วงเช้าก็โอ้ยหมอกพัดไปพัดมานี่คือสวยงามเลยนะครับแล้วก็เห็นภูเขาเห็นวิวหลายๆด้านนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา ที่พักนะครับจะมาเที่ยวหมู่บ้านสะปันนะครับบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับอาจจะเป็นที่พักอื่นๆที่คุณชอบก็ได้แต่ว่าถ้าใครหาข้อมูลที่จะพักที่นี่วันนี้นะครับWhereIsSaraก็มาเก็บข้อมูลนะครับเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วไม่ได้เห็นเฉพาะภาพแล้วนะครับมาเก็บบรรยากาศวิดีโอให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะติดตามดูWhereIsSara นะครับ WhereIsSara นะครับถ้าในช่วงสาระพาเที่ยวเนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวก็จริงนะครับแต่เราก็จะไปเก็บข้อมูลสถานที่ที่พักนั้นๆสถานที่นั้นๆมาเป็นข้อมูลเพื่อสำหรับคุณไว้ตัดสินใจในการมาเที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะห้องพักแต่ละที่ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆใช่ไหมครับฉะนั้นนะก็อยากจะเห็นที่มันตรงปกนะครับอยากจะเห็นสิ่งที่มันแบบต้องเจอจริงๆก่อนที่จะตัดสินใจโอนเงินมาจองนะครับยังไงนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับว่าซีรีส์ที่เรามาน่านเนี่ยยังมีอีกมากมายนะครับหลาย EP มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพาไปกินนะครับพาไปพักทั้ง2ที่แล้วก็เส้นทางต่างๆแล้วก็สถานที่เที่ยวนะครับเรามีหลาย EP อย่าลืมติดตามชม EP ของน่านนะครับไว้ด้วยนะครับเราจะพบกันใหม่นะครับ EP หน้าของน่านนะครับ สวัสดีครับ